คลิปนี้จะเป็นคลิปคำถามและตอบ ส่วนจะเป็นคำถามอะไรบ้างนั้น ดาวขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อ support ช่องเล็กๆของดาวกับไอ้ใบด้วยนะคะ
ไอ้ใบกำลังขัดนักคราบน้ำมันบนรถ food truck อยู่นะคะ เขาไม่ให้ดาวทำค่ะ เขากลัวดาวตก เดี๋ยวจะไม่มีใครทำกับข้าวให้เขากินว่างั้น
อันนี้ก็คือบ้านเรือนกระจกของดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมงลักนะคะ ที่เราปลูกไว้ และผักบุ้ง กินไม่ค่อยทันเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีแจกบ้าง และนี่เลยที่ดาวอยากจะอวด องุ่น ก่อนจะไปรับชมดาวขอมาอวดองุ่นที่ปลูกเองก่อนค่ะ อันนี้ก็จะมีบางส่วนที่ดาวตัดไปกินแล้วก็ตัดไปแจกบ้างนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งพวงนะคะท่านผู้ชม ตอนที่ซื้อมา เขาบอกว่าไม่มีเมล็ดนะคะ แต่ดาวมีความสามารถ ดาวสามารถปลูกให้เขามีเมล็ดได้ แต่จะมีเมล็ดเป็นบาง บางลูกนะคะ บางลูกก็ไม่มี หวานอมเปรี้ยวแต่จะหวานมากกว่าเปรี้ยวนะคะ ท่านผู้ชม จะมีสองสี สีดำ แล้วก็สีเขียว สีเขียวนี้ค่อนข้างหวานนะคะ แต่ว่ายังไม่สุกดีเท่าไหร่ ที่บ้านก็จะมีต้นแพรด้วยนะคะ ต้นแพรต้นนี้อร่อยนะคะ ท่านผู้ชม ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่อร่อย อันนี้ก็คือบริเวณหลังบ้านนะคะ ก็จะมีสวนเล็กๆตรงนี้ และต้นแอปเปิล แอปเปิลค่อนข้างเปรี้ยวค่ะ ดาวจะเอาเม็ดตำแทนมะม่วง ส่วนรถ food truck จอดตรงนู้น ส่วนอันนี้ก็คือในรถ food truck ของเราในวันที่เราไม่มีการเปิดทำการนะคะ ก็จะสะอาดเรียบร้อยนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ ดาวทำคนเดียวได้ยังไง อันนี้ก็มีคนถามเข้ามานะคะ ดาวจะทำให้ง่ายและเร็วเข้าไวค่ะ ซึ่งมันไม่ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ ส่วนหนึ่งที่ดาวแชร์คลิปในการทำงานมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะคะ ตอนเย็นส่วนที่ยากที่สุดน่าจะเป็นการเตรียมของซื้อของการรักษาคุณภาพของอาหาร เราต้อง เราต้อง มั่นใจและเราต้องเช็คให้ละเอียดนะคะ กว่าที่เราจะมีการขายของออกไปนะคะ ท่านผู้ชม ในช่วงปีแรกๆที่ดาวเปิดร้านฟู้ดทรัคคันนี้นะคะ มันไม่ได้ง่ายสำหรับดาวเลย เพราะว่าช่วงแรกๆที่ดาวเปิด ดาวมีการทำงานสองจ็อบก็คือทำความสะอาดตอนเช้าตอน ตีห้านะคะ ก็ต้องตื่นตีสี่ครึ่ง แล้วก็ต้องทำงานทำความสะอาดสามชั่วโมง พอทำเสร็จปุ๊บดาวต้องอ่าไปซื้อของไปเตรียมของ แล้วกลับมาก็มาหั่นผักหั่นไก่นะคะ เตรียมของห่อปะเปี๊ยะ แล้วก็ออกไปขายนะคะ ช่วงแรกๆก็คือทำงานทุกวันนะคะ ตื่นตีสี่ครึ่งนอนอีกทีก็นู่นเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่ง ทำแบบนั้นหลายเดือนมากๆนะคะ จนมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมาก เครียดมาก แล้วก็ ทำไมมันไม่ทัน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกบางทีคนรอบข้างไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่า ไม่อยาก พบปากใคร ไม่อยากคุยกับใคร รู้สึกว่าวันไหนที่ได้หยุดรู้เหมือนสวรรค์ สวรรค์ทรงโปรดสำหรับชีวิตน้อยๆของดาวมากเลยนะคะ ตอนนั้น คือยอมรับว่าไม่ไม่ได้คุยกับครอบครัวเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยกับกับทางครอบครัวหรือทางบ้านนะคะ เพราะบางทีอ่ะมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเกินที่จะ พูดหรือเอ่ยอะไรออกไปว่าเหนื่อยนะอย่างนี้ แล้วบางทีอ่ะบางคนก็ไม่ได้ว่าจะเข้าใจเราด้วยแม้กระทั่งคนรอบข้างนะคะ ว่าเอ้ยทำไมทำไมเราเปลี่ยนไป ซึ่งตามจริงอ่ะ อ่าดาวอยากจะบอก ทุกคนนะตอนนั้นที่ไม่เข้าใจในตัวดาว ดาวแค่อยากจะบอกว่าดาวเหนื่อยมากๆนะคะ ดาวเจออะไรที่หนักมากๆในช่วงปีแรกๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าดาวผ่านมาได้ยังไงนะคะ ดาวเกือบเอ่อได้เลิกกับสามีนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อย เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เป็นอะไร ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย หน้านี่ แทบ ไม่ได้ดูแลข้าวก็ไม่มีเวลากินบางทีนะคะ เปิด ต้มไข่ไว้ก็กินข้าวไข่ต้มโรยน้ำปลา ก็เลยนั่งคิดดูหุย ชีวิต <laughs> ชีวิตเจ้าของกิจการมันเป็นแบบนี้เองเหรอ ทำไมมันยากจังเลย ทำไมมีความ ทำไมมีความรู้สึกว่า เอ่อ เนี่ยเหรอชีวิตมาดาม เนี่ยเหรอคนที่ คนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ตอนนั้นคิดก่อน ตอนนั้นนี่ก่อนที่จะมาเริ่มทำ YouTube นะคะท่านผู้ชม เพราะช่วงที่ดาวเริ่มทำ YouTube คือช่วงที่ดาวเริ่มปลงแล้วงาน ดาวเริ่มลด วิธีการทำงานดาวลงแล้ว ดาวถึง เอ้ย ฉัน ฉันอยากแชร์ประสบการณ์ชีวิตของฉันให้คนไทยที่อยู่ต่าง ที่อยู่ต่างแดนก็ดี เมืองไทยก็ดีได้รับรู้ว่านี่คือชีวิตของคนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ต่างแดน แล้วก็พยายามที่จะสู้ชีวิต เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวนะคะ เพื่อคนที่เรารักทุกคนนะคะ แต่ช่วงปีแรกๆอ่ะดาวทำงานทุกวันนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ พ่อกับแม่ปู่กับย่า พ่อกับแม่ไอใบ ปู่กับย่านั่นแหละมามีการช่วยหั่นผัก ช่วงปีแรกๆบ้างนะคะโดยที่เราให้เราให้ค่าจ้างเขาไปก็เป็นเงินที่เราก็อยากให้นะคะก็เหมือนเราให้พ่อให้แม่ที่มาช่วยเราแล้วให้เยอะก็ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกเขาไม่เอาเขาจะต้องการที่มาช่วยเขาเห็นสภาพเราแล้วเขาอยากช่วยนะคะอันนี้ก็คือ พ่อแม่ฝรั่งเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเขาอยากให้เขาอยากช่วย แล้วพอปีที่สองแม่แม่ย่านะคะเขาล้มแล้วทำให้ข้อมือด้านขวาเขาอะหัก แล้วมีการผ่าตัดแล้วทำให้เขาไม่สามารถใช้ข้อมือด้านขวาได้ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะมาหั่นผักช่วยดาวได้นะคะปีที่สองก็เลยคุยกับไอ้ใบว่าเอ้ยเราลดเวลาลงได้ไหมเพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้แต่ตอนนั้น ดาวทำความสะอาดได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วลาออกซึ่ง หัวหน้าไม่ให้ออกนะคะ เพราะว่าเขาบอกถ้าดาวออกไปแล้วใครจะทำแทนดาวก็เลยไม่เป็นไรดาวก็พยายามที่จะไปหาคนมาแทนตัวเองแล้วไป train เขา train ฟรีด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เขาอะ มีงานทำแล้วตัวเองจะได้ออกมาเต็มที่กับตรงนี้ซึ่งช่วงแรกๆอะขายได้ สามสี่ พันไม่ได้ขายได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ทำไมมันไม่ทันทำไม ทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเรายังไม่สามารถจับจุดได้นะคะถึงแม้ว่าจะมีคนพาเราทำแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอเหตุการณ์หรือประสบการณ์ด้วยตัวเองเราจะไม่มีทางเรียนรู้ได้เลยนะคะว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหานั้นยังไงนะคะ ปีที่สองก็เริ่มลดลงส่วนปีที่สามเจอโควิดนะคะแต่ดาวเจอพิษโควิดแบบบวกนะคะท่านผู้ชมก็คือ ดาวสามารถขายได้เกือบห้าหลักทุกวันเลยช่วงนั้นอันนั้นคือก่อนที่ดาวจะเริ่มทำ YouTube แต่ดาวอะลดเวลาการทำงานของตัวเองลงก็คือทุกวันจันทร์ดาวปิด แล้วเสาร์อาทิตย์ดาวก็ปิดก็ยังขายอังคารพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์ละสี่วันอยู่ช่วงนั้นนะคะ แต่มันวันละห้าหลักห้าหลักเกือบห้าหลักทุกวันแล้วดาวก็ไม่ทันไงคะท่านผู้ชมก็เลย หาคนมาช่วยก็ได้น้องคนหนึ่งนะคะมาช่วย หั่นผัก อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อให้เราได้ ได้ทันได้รับลูกค้าทันนะคะช่วงนั้นก็เลยทำให้ ปีต่อมาปีที่สี่ลดลงมาอีกเพราะว่าอยู่ๆก็เป็นพิษเอ่อเขาเรียกอะไรพิษค่าไฟแพงจะมีบางร้านที่ไม่สามที่ไม่ให้เราจอดได้เพราะว่าค่าไฟแพงซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจเพราะว่าเราจอดฟรีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อทำไมเราไม่เราไม่เสนอเขาว่า เอ่อขอจ่ายค่าไฟไหมจ่ายค่าไฟได้ไหมถ้าจ่ายค่าไฟอ่ะตามจริงพวกดาวเคยคำนวณไฟในการใช้รถนะคะ หนึ่งวันน่ะพวกดาวใช้ไม่ถึงร้อยกว่าบาทเลยเพราะว่าพวกดาวจะมี ตัววัดไฟในการใช้ไฟในรถด้วยนะคะ ว่าเออเราจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องจ่าย เออ เป็นพันต่อครั้ง ซึ่งมันก็ไม่ได้ว่าจะคุ้มสำหรับเรานะคะ ถ้าเกิดจ่ายตามจริงเราสามารถจ่ายได้ แต่แต่เขาแต่เขาจะแต่เขาจะจะเอามากกว่านั้นอะไรประมาณนี้ เราก็เลยบอกเออทางนั้นก็เป็นข้อดีสำหรับเรา เพราะว่า งวดรถของเราใกล้จะหมดแล้ว แล้วเงินที่เราเก็บ เก็บทุกเดือนในการจ่ายงวดรถนะคะ พวกดาวพวกดาวจะเก็บเงิน สำหรับการจ่ายงวดรถอยู่แล้วนะคะ จะคล้ายๆเป็นเงินเก็บในเฉพาะในส่วนของรถฟู้ดทรัคอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้พวกดาวเออถ้างั้นตรงนั้นเราก็หยุดไปโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาที่จอดใหม่เพิ่มนะคะ เพราะว่าเราจะให้ลูกค้าของเมืองนั้นๆที่เราหยุดจอดไปตามไปซื้อ ตรงที่เราจอดในเมืองข้างๆแทนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้ผล มันทำให้เมืองข้างๆก็ขายได้สูงขึ้นประมาณนี้ แล้วเราก็ ไม่เสียลูกค้าด้วย เพราะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ และซอสต่างๆนะคะ ท่านผู้ชม ซอสอเนกประสงค์ดาวแชร์ไว้ให้แล้วนะคะ อยู่ อี พี ที่ หกสิบสอง เดี๋ยวดาวจะแปะลิงก์ให้นะคะ อ่ามีซอส ซอสต่างๆ ดาวจะปรุงไว้เลย ก็คือไม่ต้องใส่ผงนัวลงไปเพิ่มเลย ก็คือมีความอร่อยนัวครบรสอยู่แล้วในซอสอันนั้นนะคะ ซอสผัด ซอสอเนกประสงค์ ซอสข้าวผัด ซอสเปรี้ยวหวาน ซอสผัดไทย คือดาว ปรุงเรียบร้อยแล้วเทคโจกครบเลย ก็คือใครทำก็อร่อยนะคะสมัน ฉะนั้นอลองไปดู อี พี ที่ หกสิบสอง นะคะ
นี่เป็นเมนูขายดีอีกหนึ่งเมนูนะคะ ผัดมาม่ากินนัวที่ครัวเราไต้เขาไม่ใช่ของเราไม่เป็นไร ยก
แต่ก็ยังเหลือซอส ผัดเม็ดมะม่วงและซอสผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ที่ดาวยังไม่ได้มีการแชร์ไป เพราะว่าดาวบอกทุกคนว่าเอ้ยเดี๋ยวให้ครบ subscribe ห้าหมื่นก่อน เดี๋ยวดาวจะมา แชร์ซอสผัดเม็ดมะม่วงและซอสเปรี้ยวหวานของดาวนะคะ ซึ่งไม่ยากค่ะ แต่สามารถทำได้แล้วก็ใครทำก็อร่อยเหมือน ที่ดาวทำเลยนะคะ
นี่เป็นหน้าตาเนื้อผัดเม็ดมะม่วงและไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ นอกจากหน้าตาจะดีแล้วรสชาติยังจะต้องเลิศ คออาจจะแห้งแนะนำวางขวดน้ำไว้ข้างๆนะจ๊ะ
ส่วนไก่ ตอนนี้ดาวใช้ไก่แบบนี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นไก่แบบสำเร็จ เดี๋ยวดาวจะให้ดูชิ้นนะคะ จะเป็นไก่ย่างนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้ คุณเด้ <laughs> ซูมไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้า ห้ามิลลิเมตร ใช่ค่ะ ประมาณ ห้ามิลลิเมตรนะคะ ประมาณนี้ก็คือย่างและสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วดาวมีการคำนวณด้วยนะคะ อันนี้มาจากจีน <laughs> นอกใจประเทศไทย เพราะประเทศไทยค่อนข้างแพงนะคะ เป็นไก่ประมาณนี้ สองกิโล ง่าย ง่ายมาก ขออนุญาตเก็บก่อน ทำไมดาวถึง มาใช้ไก่แบบนี้ เพราะหนึ่ง ดาวต้องการที่จะรักษาข้อมือของดาวนะคะ เดือนหนึ่งดาวใช้ไก่ ดาวหั่นไก่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ไก่สดแช่แข็งที่มาจากเมืองไทยนะคะ ซึ่ง เราอ่ะจะต้องใช้ข้อมือในการหั่น แล้ว ทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็จะมีการสึกหรอบ้าง เพราะว่าเราเวลาเราผัดมันมันก็ใช้ข้อมือนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลด ลด ขั้นตอนตัวนี้ลงไป แต่ดาวมีการคำนวณแล้วนะคะว่า ว่า ไก่สดที่มาจากเมืองไทยนะคะ ไก่สดแช่แข็งนะคะ อกไก่นะคะ สดแช่แข็งที่มาจากเมืองไทยที่เราจะต้องนำมาหั่นเองอ่าหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไก่ที่สำเร็จแล้ว หั่นเรียบร้อยแล้วก็คือ ใส่พร้อมผัดไปเลยเนี่ย ราคาสองร้อย เจ็ดสิบแปดบาทต่อหนึ่งกิโลนะคะ ก็ห่างกันแค่ร้อยกว่าบาทนะคะ แต่เราประหยัดค่าแก๊สค่าน้ำ และรักษาข้อมือเราด้วย ก็เลยคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เรา จ่ายเพิ่ม เงินเดือนเราลดลงนิดหน่อยตรงนี้ แต่ว่าเราเรา เรารักษาข้อมือของเราได้นะคะ ไก่ล็อตใหม่อะที่ดาวซื้อมา ดาวมีความรู้สึกว่า เขาง่าย เขาอร่อยกว่า เขามีความนัวกว่านะคะ ตามจริงมีของประเทศไทยด้วย แต่ของประเทศไทยนี่ราคา อ่าหนึ่งกิโล เกือบหกร้อยบาทนะคะ ท่านผู้ชมดาวก็เลยเดี๋ยวรอเขาลดก่อน ดาวเคยดาวเคยทดลองแล้วอร่อยเหมือนกัน แต่ดาวยังสู้ราคาตัวนั้นไม่ได้นะคะ ดาวก็เลยเอ้ยรอก่อน ส่วนกล่องจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องสองหลุม อีกหลุมหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย อีกหลุมหนึ่งจะเป็นข้าวนะคะ อีกหลุมหนึ่งจะเป็นกับข้าว ก็จะมีฝาให้ เซตนี้นี่สิบหกบาทนะคะ ดาวสั่งที่บริษัทมอนทิไลซึ่งเขาจะมาส่งที่บ้านเลย ดาวสั่งเดือนละครั้งนะคะ ก็จะคำนวณว่าเอ้ยเดือนนี้ดาวใช้เท่าไหร่ ดาวก็จะสั่งเดือนละครั้ง ซึ่งเขาจะมาส่งเดือนละครั้ง เพราะว่า สั่งเยอะกว่านั้นไม่ได้ เพราะจะทำให้เราไม่มีที่เก็บนะคะ อันนี้นะคะ แล้วกล่องพลาสติกตัวนี้สามารถเข้าไมโครเวฟ สามารถเข้าเครื่องล้างจานได้นะคะ สามารถ เอ่อรีไซเคิลก็คือสามารถนำมาใช้ได้หลายๆครั้ง ได้นะคะ แล้วก็จะมีท่านผู้ชมบอกว่าทำไมดาวไม่ดาวไม่ใช้แบบกระดาษ แบบกระดาษที่รักรักโลกนะคะ คือดาวอยากจะบอกว่าโลกอะ โลกเราอะดาวก็รักนะคะ แต่ว่า ลูกค้าต้องการที่จะเอาไปอุ่นเพื่ออุ่นอีก แล้วถ้าเกิดว่ากล่องกระดาษอะ บางทีเขาไม่สามารถ ถ้าเป็นพวกร้อนๆนะแล้วเราเทลงไปอะมันจะมีการซึม เอ่อเขาอยู่กับเรา ไม่นานนะคะ น่าจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าก็จะมีการซึมซึมแล้วทำให้เปื่อยอะไรประมาณนี้ แต่ก็จะมีบางรุ่นที่ว่าเออเขาสามารถอยู่กับเรานานนะคะ แต่ว่า ดาวมีความรู้สึกว่าลูกค้าบางท่านต้องการที่จะเอาไปเก็บในตู้เย็นแล้วกินในวันถัดไปได้ หรือบางคนเขาซื้อแล้วก็ไปแช่ช่องแข็งนะคะ แล้วก็เอานำขึ้นมา ไปเวฟได้นะคะ ก็เลยทำให้เออเราเลือกแบบนี้ดีกว่าค่ะ ส่วนกล่องแกง เซตนี้ก็จะมาสิบห้าบาทนะคะ สิบห้าบาทนี่หมายถึงเซตหนึ่งนะคะ ก็มีความถูกกว่าถูกกว่าตัวนี้ แต่อันเนี้ยมันจะง่ายปีแรกๆอ่ะดาวดาวใช้แบบนี้นะคะ ทั้งแกงแล้วก็ผัด คือใช้แบบนี้หมดเลยไม่ได้ไม่ได้ใส่เป็นกล่องแบบนี้ แต่พอแยกแบบนี้ปุ๊บรู้สึกมีรู้สึกว่าอืมชอบชอบชอบมากกว่า เพราะว่าแกงอ่ะเวลาใส่ตัวนี้ไปอ่ะน้ำแกงซึมเข้ามาในตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาเขาก็เขาก็กินแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่กินแต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าใส่แยกแบบนี้จะมีความสวยงามมากกว่า
นอกจากรสชาติอาหารของเราจะอร่อยแล้ว ภาชนะบรรจุภัณฑ์อาหารของเรายังเป็นสิ่งที่ต้องการให้ความสำคัญเช่นกันค่ะ แพ็คสวยอาหารอร่อยมันหมายถึงความใส่ใจของร้าน จะแพ็คแบบเอเดอลาดไปลูกค้าเขาดูออกเด้อ
แล้วก็ท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าทำไมดาวไม่ใส่อ่าพวกผัดไทยข้าวผัดหรืออะไรในนี้เลย แล้วก็เพราะว่า พวกพริกน้ำตาลนี้นะคะ เราใส่แบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ซื้อมาจากไทยนะคะตั้งแต่รอบที่แล้ว แล้วก็มีเพื่อนซื้อมาให้อีกเมื่อรอบล่าสุดนะคะ อีกอีกกระเป๋าน้อยๆหนึ่งนะคะ แล้วทำไมไม่ใส่กล่องนี้เลยจะได้จะได้มีอะไรแบบเดียวกัน คือเวลาผัดไทยใส่แบบนี้นะคะ ดาวเคยเคยลองแล้ว ตอนที่ไอ้สองหลุมเนี่ย มันหมดแล้วดาวก็เลยจำเป็นต้องใส่อันนี้ให้เขาไป ดาวมีความรู้สึกว่าเวลาเราใส่ไปแล้วเราปิดอะ มันมันมันมีการกดทับไปนะคะ มันทำให้แบบ เอ่อเส้น เขาเรียกอะไรล่ะ
ถ้าภาษาอีสานก็แปลแลบแซบนะจ๊ะเบนแต่แต่ถ้าเป็นภาษากลางนะ ดาวแลดูว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เพราะว่า ดาวเอาความอร่อยสวยงามสะอาด และประหยัด ด้วยนะคะ คุณภาพเราต้องครบ
ส่วนผักสดดาวซื้อมาจากร้านเตาโตฟ้านะคะ ขับรถไปแค่แปดนาที ดาวชอบไปซื้อเองเลือกเอง ถ้าบางอย่างแพงเราก็ซื้อร้านค้าทั่วไปล่ะค่ะ บางทีก็ถูกกว่าดาวว่านะ ร้านเราอ่ะร้านเล็กควบคุมคุณภาพได้และค่าใช้จ่ายได้เลยง่ายหน่อย ส่วนไก่ที่ซื้อก็ซื้อมาจากร้านนี้ละค่ะ ตอนนี้ลดราคาด้วย ซอสไทยนะคะ บางอย่างดาวสั่งมาจากบริษัท เค เอฟ ที นะคะ พวกข้าว พวกน้ำมันหอย หน่อไม้ น้ำจิ้มไก่ พวกรสดี น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้ก็คือหน่อไม้นะคะ น้ำพริกเผานะคะ น้ำมะขาม แคทชอปนี้ซื้อร้านอื่นนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก็ซื้อมาจากร้านนี้นะคะ พวกพริกแกงแดง แกงเขียวหวาน แกงกะหรี่ แกงพะแนงนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็รสดีนะคะ ครัวร้านเราก็คืออร่อยนัวที่ครัว <laughs> รสดีค่ะ ก็จะสั่งปกติเดือนละครั้งสองครั้งได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีเส้นผัดไทยนะคะ ดาวใช้ สาม เอ็ม เอ็ม และก็น้ำ น้ำปลานะคะ ตามแมกเกเชฟ ตอนนี้ดาว ใช้ใส่ผัดไทยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดาวจะมาแชร์สูตรใหม่ของดาวให้ให้ดูนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ และ น้ำกะทินะคะ ซึ่งจะต้องมาจาก Product of Thailand นะคะ จะมาส่ง Product จากอินโดนีเซียหรือเวียดนามดาวส่งคืนทันทีนะคะ เพราะว่าดาวดาวไม่ชอบนะคะ และข้าวตราซันลีนะคะ ที่ดาวใช้อันนี้คือมาจากไทยเรานะคะ ที่มีคนบอกดาวว่าเออมาจากพม่าไม่ใช่นะคะ อันนี้ Product of Thailand ค่ะ เขาเขียนไว้ข้างถุงนะคะ อันนี้ดาวอ่านแล้ว
ภาชนะที่ใส่ในร้านดาวแนะนำนะคะดาวอยากจะแนะนำพวกถาดอลูมิเนียมแบบนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเราใส่ถาดพลาสติก ใส่พวกไก่สดเนื้อสด การควบคุมอุณหภูมิและการล้างทำความสะอาดมันจะยากกว่า อันอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เดนมาร์กเขาแนะนำมานะคะ เขาบอกว่าพวกร้านค้าเขาให้ร้านค้าร้านอาหารเขาแนะนำให้ใส่พวก แบบนี้ถาดอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ จะดีกว่าเพราะว่าควบคุม คุณภาพอุณหภูมิของอาหารเราได้ค่ะ ส่วนกระทะ ฮิว นี่เราจะมีอยู่สองแบบนะคะ คือแบบแบบแรก ช่วงปีแรกๆเราจะใช้แบบนี้แบบนี้ ถ้าดาวจำไม่ผิดน่าจะสามสิบสองนิ้วนะคะหน้าซื้อมาจากอีเคีย อีเคียทั้งคู่นะคะ น้ำหนักประมาณแปดร้อย แปดร้อยกรัมก็เกือบกิโลแหละ ปีแรกๆใช้อันนี้ ก็ยังมีพี่ๆที่เขาซื้อมาเผื่อนะคะ เพราะเพราะว่าที่เดนมาร์กไม่มีผลิตแล้วแบบนี้ เขาไปซื้อมาที่สวีเดนเยอรมันอะไรประมาณนี้ แต่แต่รุ่นนี้ดาวไม่ใช้แล้ว แต่ดาวยังจะมีสต็อกไว้อยู่ เพราะว่าดาวไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเลิกผลิตไปนะคะ แต่ว่า ดาวชอบเออันเล็กมากกว่า แต่อันเล็กอะดาวสามารถผัดได้พวกไก่ผัดเม็ดอะได้แค่สามกล่องนะคะ ส่วนอันนี้ พวกไก่ผัดเม็ดหรืออะไรเงี้ยดาวสามารถผัดได้ห้ากล่อง แต่ดาวก็ยังมีติดรถไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาเอ่อผัดไทย ส่วนผัดไทยผัดมาม่าหม้อเล็กเออกระทะเล็กอะดาวสามารถผัดได้แค่สอง สองกล่องนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสามกล่องสี่กล่องดาวจะใช้กระทะใหญ่ผัดนะคะ ฉะนั้นก็ส่วนราคา อันนี้ตอนซื้อ ห้าร้อยบาท ตอนซื้อประมาณห้าร้อยบาท ส่วนอันนี้ อ่าประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ กระทะเล็ก แต่กระทะเล็กใช้ได้นานทนกว่ากระทะใหญ่ กระทะอันนี้เทฟลอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลุดง่ายหลุดเร็ว ใช้เดือนหนึ่งลอกและ แต่อันเนี้ย ของอีเคีย อีเคียทั้งคู่แหละ นี่อีเคียตูดดำหน่อย เพราะว่าขัดไม่ออกแล้ว <laughs> อ่า ใช้ เป็นปีแล้วไม่ลอก ไม่ลอกเลย เทฟลอนดีมาก หนึ่งพัน แต่ แต่ด้ามจับมันจะโง่เง่งหน่อยนึง ประมาณนี้ ดาวก็แค่เอาเอ่อน็อตหมุน หมุนนะคะ แค่นั้น อันนี้ก็คือกระทะ ขออนุญาตตอบเรื่องกระทะ นะคะ ส่วนเรื่องเตาทอดที่มีการตูมตามไปนะคะ ดาวให้ช่างไปดูแล้ว เขาเปิดเตาทอดดาวสองชั่วโมง ไม่มีการตูมตาม ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น เขามีการแกะแงะเข้าไปดูด้านในนะคะ เขาบอกว่าน้องไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยนะคะ แล้วดาวก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นดูเตาทอด ถ้างั้นดูเตา เตาให้หน่อย เพราะว่าไฟมันไม่ค่อยแรง จะมีเตาหนึ่งที่ไฟมันไม่ค่อยแรงนะคะ ตอนนี้เขาทำให้แล้ว เดี๋ยวดาวจะให้ดูว่าความแรงของเขาเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชม ดาวจะมีทั้งหมดสี่เตานะคะ เตาเนี้ย ปีแรกๆ ช่วงปีแรกๆอ่ะดาวใช้บ่อยมาก แล้วทีนี้ ความแรงอ่ะมีไม่เยอะเท่าไหร่ ดาวก็เลยไม่ค่อยใช้ ดาวก็จะใช้แค่สามเตานี้ แล้วทีนี้ดาวบอกเขาว่าดูหัวนี้ให้หน่อย ทำไมมันไม่ค่อยแรง เขาก็เลยดูให้นะคะ อันนี้นะคะ แล้วดูอันนี้ ดาวไม่รู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมจะเห็นชัดไหม เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเตานี้ เดี๋ยวดาวจะให้ดูนะคะ นี่เขาขนาดนี้เลยนะคะ เอ่อ ลามมาถึงตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดาวจะให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ขนาดนี้ลามมาจนถึงตรงนี้เลย ก็คือเปิดใช้ทีนี่ได้น้ำมันพายเป็นกระคุเป็นกระถังนะคะ ขออนุญาตปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวกระทะไหม้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำถาม มีคำถามไหนบ้างที่ดาวยังไม่ได้ตอบก็ คอมเมนต์มาบอกกันอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวดาวจะมารวบรวมแล้วก็จะตอบคำถามให้ ดาวก็อยากจะทิ้งท้ายไว้สำหรับวันนี้นะคะว่าการ ที่ทุกคนหรือคนไทยที่มาอยู่ต่างแดนนะคะ เขามีการดิ้นรนและการต่อสู้ และการ ผจญภัย ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเอ่ย อากาศเอ่ย การอยู่การกินเอ่ยนะคะ แต่ละคนก็จะเจอปัญหาและอุปสรรคที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อยู่ที่ว่าเขาจะเล่าให้เราฟังหรือเปล่าเท่านั้นเอง ในมุมของดาวดาวก็จะมีการ เล่าให้คนทางบ้านฟังบ้างในว่าเออดาวเจออะไรบ้าง นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งหรือทุกเรื่องดาวจะเล่าให้ฟัง เพราะบางทีอ่ะเราก็ต้องนึกถึงจิตใจคนทางบ้านเราด้วยนะคะว่าเฮ้ยเขาจะเป็นห่วงเราไหม ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้แบบนี้ พ่อแม่เราเขาจะมีเขาอาจจะกังวล เพราะว่าเราก็อยู่ต่างแดนเนาะ อยู่ที่นี่เราก็จะมีแค่สามีเรานะคะ ที่คอย support เรา ถ้าเรามีสามีที่ดีคอย support เรา คอยรับฟังเรา อันนี้ก็ถือว่าความโชคดีไป ถึงเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเขารับฟังทุกปัญหาที่เราพูด เขาเป็นเหมือนเพื่อน เหมือนพ่อ เหมือนพี่ เหมือนน้อง เหมือน ทุกๆอย่าง สำหรับเรา เอ่อ อันนั้นก็เป็นความโชคดีเรา แต่สำหรับใครที่ได้สามีรวย สามี support ทั้งเรื่องเงิน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วเขาสามารถ support ชีวิตเราได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นวาสนาของเขาไปนะคะ แข่งเรือแข่งพาย แข่งกันได้ แต่ แข่งวาสนา ดับไฟดับ เราไม่สามารถแข่งได้นะคะ ท่านผู้ชม แต่ถึงจะมีสามีรวย ดาวก็เชื่อว่าการที่เราหาเงินด้วยตัวเองนั้นจะปลอดภัยสำหรับตัวเรามากที่สุด เพราะเงินเรา ก็ยังอยู่กับเรา แต่ถ้าเงินสามีเขารวย เขาจะให้เราไม่ให้เรา เราไม่มีสิทธิ์ไปโกรธเขานะคะ เพราะอันนั้นคือเงินเขา คิดกลับกัน ดาว เอานี้ของดาวนะ ถ้าถ้าดาวรวยแล้ว ดาวก็ยังอยากได้คนที่มีความที่ รวยสามารถมา support เราทำให้เรารวยขึ้นรวยขึ้น แต่ถ้าเกิดดาวจะเอาคนนึงเข้ามา งานการไม่ทำไม่ทำอะไรเลย จะมาผ่านแต่เราอย่างเงี้ย อันนั้นดาวก็ไม่เอาแน่นอน เพราะว่าดาวหาเงินมาด้วยความลำบาก จะเอาเงินมา ให้คนคนหนึ่งเพื่อมาผ่านชีวิตเรา อันนี้ ดาวก็ไม่เอานะคะ ดาวก็คิดว่าผู้ชายฝรั่งที่เขามีเงินอยู่แล้ว เขาก็น่าจะคิดแบบเราที่ เอาก็เงินฉัน ถ้าเขามาแล้วทำให้เงินเขางอกเงยขึ้น เขาก็อยากจะได้เรา แต่ถ้าเกิดเขาเอาเราเข้ามาแล้วเงินเขาจะลดลดลดลง ดาวก็คิดว่า เขาก็ไม่น่าจะอยากได้เรานานนะคะ ท่านผู้ชม ฉะนั้นก็ ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่ อยากจะมาอยู่เมืองนอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ ทำหรือเปิดร้านเป็นของตัวเองแล้วมีปัญหาว่าจะเปิดยังไงจะ มีวิธีการแก้ไขแล้วยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันมาปรึกษากันมาพูดคุยกันได้นะคะ ดาวยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมที่จะมาเปิดร้านไปพร้อมๆกันและรวยไปพร้อมๆกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดาวฝากกดไลค์กดแชร์และกด สับตะไคร้ใบมะกรูดด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักของดาวทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
โอ้ ผัดไทยอิหยังมาเป็นตาแซ่บแท้ สะออนฝีมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย <laughs> เพีย